ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เกม FIFA Online สามนะครับผมก็ มาอยู่กับเกมนะครับ FIFA นะครับผมก็มันมีโปรโมชั่นใหม่มาว่าเติมห้าสิบได้ของไอ้พวกว่าผมเติมไปแล้วนะ เนี่ยครับมันให้ไอ้นี่มาครับอันนึงนะ เอ่อ ไอเนี่ยครับบวก รวมทุกปีเลยอะ บวกหกโอเคแล้วผมก็จะเปิดกล่องอื่นๆอีกนะมันให้ หนึ่ง เอ็ม นะครับกล่อง เอส เอส Lucky ด้วย โอเคแล้วเราก็ไปซื้อของเลยกันเลย ซื้อเพิ่มเติมว่าซื้อเพิ่มเติมลองกันไอ้นี่ไปก่อน แต่ว่าจะซื้ออะไรดี ดูกันนะครับ เอ้นี่ผมไม่เปิดนะ อันนี้ก็แพงไปไหมเนี่ย โอ้แต่ได้คุ้มนะแจมม่วง ขอลองได้ไหมครับ ถ้าเราซื้อนี้มันจะคุ้มกว่าไหม กองสี หกกับยูซี อันนี้ก็พอๆกันนะแต่ผมซื้ออันนี้แล้วกันได้สองอัน ไม่รู้นะว่าคุ้มไหม โอเคเราซื้อแพ็คเงินด้วยดีกว่าไปลุ้นเงินกัน เผื่อจะได้ของดี อืมเหลือเท่านี้งั้นเราไปซื้ออะไรดีเอ่ย อืม มันซื้อนี้ดีไหม เผื่อร้อยเอ็มมาโอ้อันนี้มันสามพันสองร้อยเลย งั้นเรา ซื้อนี้แล้วกันแจม่วง ศูนย์หก ดับเบิลยู ส่งเข้าทีมครับ ตรวจสอบ โอเคงั้นเราเปิดกล่องนี้ก่อนเลย จะได้อะไรกันมาดูกันครับ อ้าวมันเป็นกุญแจแบบนี้ดีกว่า ศูนย์แปด อี โอเค เปิดกล่องเงินครับ จะได้อะไรดูกัน ผมขออย่าให้ได้ร้อยเอ็มอ่ะโหได้สี่แสนโหอะไรวะ ได้ไม่คุ้มเลย แจม่วง นี่ครับท็อปหนึ่งมาเลย ได้อะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห ลองกล่องนี้อ่ะ โอ้ยมีโวเบสด้วยอ่ะโอ้โห แต่แม่งให้สามสามแสน อี พี ไหนไปไปเปิดเกาะไอ้นี่กันเลยไป สามครั้งนะครับ สองแล้วตอนนี้ เปิดครับต่อเลสมา อะไรดีเพย์อ่ะบวกสามก็โอเคครับ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันครับผมก็ใครอ่ะไม่ได้กดติดตามก็กด ซับสไครบ์ อะไรไปด้วยกันนะครับฝากหน่อยนะครับผม โอเคถ้าใครชอบชอบหน่อยก็กดถูกใจได้นะครับผมโอเค